ขอบคุณจากใจจ้า FC ผู้ใจดี ฝากขนมมาให้ นี่แต่ขนมเป็นตะกิน อืออันนี้ก็แซ่บค่ะพี่น้องนี่แต่แซ่บๆที่บ่รู้แซ่บโคตรแซ่บหวานมันกลมกลมหวานมันแซ่บ
เนี่ย
เอ้ากินเดี๋ยวนี้บ่
แล้วเลย
แอ๊กินข้าวอิ่มแล้ว
เลยบ่ค่อยหิว
อืม
กินข้าว
หอมบ่ค่อยบ่ค่อยหิว
อืม
อืมสวัสดีค่ะ สบายดีทุกคนมื้อนี้แม่บักปังกะสิมาแกะกล่องก่อนพี่น้อง สิมาเปิดกล่องให้พี่น้องเบิ่งเพราะว่าผู้ใหญ่ใจดี เพิ่นฝากขนมมาให้จ้ะพี่น้อง FC ผู้ใจดี ฝากขนมมาให้ลูกชายลูกชายโทนเฮ็ดดีดีพี่น้อง ฝากมา ใส่อันกล่องซองกล่องพุ่นน่ะจ้ะพี่น้อง เอิ้นขนมอีหยังนี่ชื่อขนมอิหยังก็อีแม่ลืมแล้ว
คุกกี้
ฮะ
คุกกี้
คุกกี้ โอ้คุกกี้ โอ้โหน่ากินใช่ปะคุณน่ะเอาเฮ็ดดีเอาให้คุณน่ะโอ้ยพี่น้องน่าฮักน่าฮักฟังเห็นบ่เห็นเฮ็ดสองกล่องค่ะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆเด้ออาจารย์ ผู้ใจดีที่ฝากขนมมาให้ลูกชายน่ากินแท้ว่าอันนี้ อันนี้อัน อันใหญ่เนาะอันนี้อันน้อย อันนี้เป็นเป็นชิ้นน้อยบ่อันนี้เป็นชิ้นใหญ่บ่ลูกโอ้น่ากินแท้ว่า ขอบคุณหลายๆเด้อผู้ใหญ่ใจดี อาจารย์ที่ ฝากขนมมาให้ลูกชายแซ่บบ่ลูก โอ้โห อร่อยมาก แม่ชิมดูลูก กินดู
มันมีหม้องแกะอยู่แม่
โอ้ฮะ
อืม
โอ้ครับ นี่
นี่เด้แม่
โอ้แม่บ่เห็นแซ่บแซ่บบ่ลูก
อืม
อืมเผ็ดดีดีพี่น้องมีเม็ดอันฟักทองบ่ลูกนี่ เห็นบ่มีเม็ดฟักทองกับเม็ดทานตะวันบ่อันนี้เม็ดหยัง อันนี้เม็ดหยัง
อืมก็
อืมแซ่บ
นี่เด้
อืมโอ้โหใส่เสื้ออืมอืมแซ่บค่ะพี่น้องบ่หวานเกินไป จะเป็นมันๆแซ่บๆค่ะพี่น้องบ่เคยกินจักเทื่อแม่อีแม่บ่เคยกินจักเทื่อนี่แซ่บฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้แม่บักปังให้เด้อ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ